เจ้าหน้าที่โครงการ1 ตำบล 1 เกษตรทฤษฎีใหม่ ชื่อนางสาวกำไรเพชรเต็มดวงนะคะ ซึ่งดูแลแปลงของนางนิตยาชูรัตน์ซึ่งตอนนี้แปลงของนางนิตยาชูรัตน์ได้ขุดบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการปลูกต้นไม้ตามแนว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามแนวกลุ่มทฤษฎีใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะพาเที่ยวดูว่ามีปลูกอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะเกษตรกร ก็ได้ปลูก ไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ผลเท้าปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกมะม่วงนะคะ ขนุน ภายในบริเวณขอบสระนะคะ ทำศาลากลางน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำที่พักอาศัย